ผมต้องชื่นชมว่า production design ของจังก้าเนี่ยถือว่าดีเยี่ยม
และสิ่งที่ผมชอบที่สุดต่อมานะก็คือเพลงประกอบครับแม่งเอาฉิ่งเข้าไปตีอยู่ในนั้นอะมันมีตัวละครกี่ตัว4ตัวอคติ4ว่ะ อีกหนึ่งเพชรก็คืองานภาพนะครับผมค้นพบว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยใช้งานภาพได้เต็มที่มาก
ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันสวยนะภาพสวยเนี่ยการจัดแสงครับ
มันเป็นยังไงครับคุณท็อปการจัดแสงในเรื่องนี้
คุณลองดูโปสเตอร์ดิเนี่ยที่เราอยู่ในไลฟ์ thumbnail เนี่ยการจัดแสงที่ดีทำให้ภาพสวยครับต่อให้กล้องคุณไม่ได้ดีมากนะแต่ว่าถ้าแสงมันวางแล้วมันเกิด
อืม อืม <clears throat>
เงาที่ถูกที่ถูกทางเกิดแสงที่สวยงามนั่นแหละครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้องค์ประกอบภาพเนี่ยมันดูสวยขึ้นมาได้ผมต้องชื่นชมว่า production design ของจังก้าเนี่ยถือว่าดีเยี่ยมผมไม่แน่ใจว่าเป็นพี่ๆพันทางหรือเปล่าไม่ได้ search มานะครับมันก็โดดเด่นตั้งแต่ตอนที่เขาทำเรื่องอื่นๆมาแล้วแหละในซีรีส์อนาคตผมรู้สึกว่าเขาว่าทำ production design มาดีมันเลยทำให้แบบมวลรวมทุกอย่างอะดูดีไม่รู้สึกว่ามันโดดไปจากหนังเรื่องนี้มันคือหนังเรื่องนี้
หนังเรื่องนี้หลายหลายส่วนนะมันจะดีไซน์เพื่อให้มันดูเท่และสิ่งที่ผมชอบที่สุดต่อมานะก็คือเพลงประกอบครับ คือหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังไทยแบบ 100% เลยคือมัน quality control มากๆว่าเพื่อเป็นหนังไทยสำหรับคนไทยเพลงประกอบครับตอนที่คุณพ่อสุนทรเดินเข้ามาในงานเนี้ยแล้วก็จะได้ยินเพลงที่มันมีแบบเป็นเหมือนเป็นเสียงร้องว่าแบบ trouble trouble ประมาณว่าปัญหามาแล้ว ไม่คิดเลยนะครับว่าจังหวะแบบนั้นบีทแบบนั้นแล้วแม่งเอาฉิ่งเข้าไปตีอยู่ในนั้นอะแม่งโคตรเท่เลย คือแบบว่าถ้าเกิดคุณไปฟังคุณจะได้ยินเสียงฉิ่ง ชิงจับชิงจับแล้วมันทำให้บรรยากาศโดยรวมของเรื่องอะ
แม่งไทย
แม่งโคตรไทยเลยนี่แม่งคือเรื่องของพระพุทธรูปเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคนะเจ๋งนะ ไม่รู้ว่าลูกคนจะอินไปกับผมหรือเปล่าในส่วนนี้นะคุณมิสรูบอกว่าชอบเพลงประกอบดีฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> หนังเรื่องนี้มัน quality control มากๆคือมันแบบค่อนข้างที่จะปั้นแล้วก็ปราณีตมากๆนะในหลายๆส่วนที่เขาคุมได้ต่อมาก็คือผมชอบ sequence ของการเปิดโลกพระเครื่องคือพอคนทำบทเขาวาง POV ของหนังเรื่องนี้เอาไว้ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยมีวงการพระเครื่องเกี่ยวข้องใช่ไหมแล้วมันไม่ได้ถูกเล่ามาอย่างในลักษณะของเทิดทูน ทีนี้ปัญหามันเลยจะเกิดขึ้นว่าเอาแล้วจะทำยังไงให้คนดูอะรู้สึกได้ว่าวงการนี้มันสำคัญและมันมีคุณค่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบเวง่ายๆเราก็คงจะคิดว่างั้นเราก็ทำให้คนเชื่อไปกับมันสิ เราก็จะเห็นอะไรฮะสิ่งที่เราจะเห็นคือเราจะเห็น sequence ของการทำพระเครื่องการขายพระเครื่องว่าเขาขายกันยังไงนึกออกไหมแต่ในเมื่อคนเขียนบทบอกว่าเฮ้ยเรื่องของมันจริงๆอ่ะมันคือเรื่องราวของไอ้เอกที่จะต้องเอาพระเครื่องคืนโดยที่มันเองก็ไม่ได้อินไปกับพระเครื่องแต่ในแง่ของคนดูมันจำเป็นที่จะต้องเข้าใจแล้วก็รู้สึกหรืออย่างน้อยเข้าใจ concept ของการขายพระเครื่องได้เขาใช้ sequence การที่เอกมันเข้าไปงานประกวดพระเครื่องครั้งแรกเนี่ย ด้วยวิธีการผสมผสานระหว่าง Fiction Narrative กับ Mockumentary Mockumentary มันก็เป็นเหมือนกับเป็นสารคดี สารคดีปลอมเป็นหนึ่งในวิธีการเล่าเรื่องที่เรายังอยากเล่าเรื่องของเรื่องแต่งอยู่นะ แต่จะทำยังไงให้มันดูเป็นเรื่องจริง ก็เลยมีการทำสารคดีปลอมขึ้นมา ซึ่งเรียกว่า mockumentary ในเรื่องนี้เขาก็หยิบเอาเทคนิคนั้นนะมาใช้แค่แป๊บเดียวเอง แต่สำหรับผมนะ มันเอาอยู่เลยก็คือตอนที่ไอเอกมาเดินเข้าไปในงาน มุมกล้องเนี่ยมันก็จะเล่าไปว่าเนี่ยสถานที่แห่งนี้มันวุ่นวายยังไงใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นมันก็จะเข้าในส่วนของ mockumentary แล้วเขาก็จะไปเอาเซียนพระ ซึ่งเราเองอ่ะก็รู้จักเห็นหน้าเห็นตากันมาอยู่แล้วแล้วเขาก็จะไปสัมภาษณ์ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็ให้เซียนพวกนี้เขาเล่า แต่ผมรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นวิธีผมรู้สึกว่ามันเป็นการฉลาดมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เล่าแบบนี้เนี่ยมันน่าจะต้องมีการเปลือง sequence ไปอีกประมาณสัก 3-4 sequence หรือเป็น montage sequence อะไรเงี้ยนึกออกไหมว่าแบบหนังแนวเนี้ยมันจะเป็น sequence นั้นแหละครับ sequence part อธิบายแผนอะเห็นหมวยเล่าให้ฟังว่านี่นะที่วงการนี้นะเป็นยังไงนู่นนี่นั่นก็เป็นเสียงหมวย voice over ไปในขณะที่ตัวหนังก็จะ run montage ไปก็จะไปเจอพี่เอ็มหัดเทพนู่นนั่นแต่หนังอะเขาเลือกที่จะว่าเอ้ยเอาพวกนี้มาสัมภาษณ์เลยแล้วเรารู้จักกันอยู่แล้วมันจริงไปเลยครับโดยที่ไม่ต้องมีการประกอบ นึกออกไหมพระเครื่องให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในหนังเองเขาก็กันเหนียวเขาก็มีอะไรอย่างงี้มาให้ดูด้วยนะ แต่ก็เป็นแค่แบบส่วนเสริม insert เป็นเหมือนภาพฝันของเอกซึ่งไม่ได้มีความสำคัญอะไรเท่าไหร่แล้วก็พี่เอ็มหัดเทพก็เขินกล้องอยู่ <laughs> ไม่รู้ว่าเขินกล้องหรือเขินอาร์โฟอีฟนะผมเห็นอยู่นะเล่นเล่นเก่งๆนะเล่นเก่งๆนะแซวนะครับแซว <laughs> แฟนคลับครับแฟนคลับ <laughs> มาในส่วนของคนดีพระคุ้มครองกันบ้าง
คือผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ เข้าพยายามทำความเข้าใจว่าแก่นสารของเรื่องนี้คืออะไรนะครับใน The Stone พระแท้คนเก๊เนี่ย มันมีแหละมันมีเซลขำๆคือหนังอะมันไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากนักนะครับมันก็มีการ satire หรือว่าเสียดสีเนี่ยทั้งเรื่องเนี่ยคือการเสียดสีนะครับแล้วก็มีการใช้ภาพมาประกอบแต่ที่บอกว่าคนดีพระคุ้มครองเนี่ยนะครับคือในเรื่องนี้ชอบว่าให้พระแล้วบุญรักษาลูกบุญรักษา อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนังเรื่องนี้มันก็เหมือนกับเป็นการเสียดสีอย่างนึงคือว่าถ้าคุณสังเกตนะแบบคือที่ผมบอกว่าคนดีพระคุ้มครองคือคนที่รอดคือใครครับคือไอ้เอกที่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง character development อะไรเลยอะรอดจากห่ากระสุนมาได้เพราะอะไรครับเพราะเป็นคนดีเป็นคนดีเนี่ยพระคุ้มครองคนเลวครับตายหมดเลยตรงนั้นนั่นแหละครับมันก็เลยทำให้ผมเข้าใจว่าหนังเรื่องนี้คนจะบอกอย่างนี้แหละว่าคนดีก็พระคุ้มครองแหละคนตายคนเลวก็พระก็คงไม่ช่วยอะไรเรื่องนี้มันพูดบ่อยมากว่าเฮ้ยหนังเหนียวจังใส่พระอะไรอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ถูกที่ว่าเอ้ยเหี้ยใส่พระเหี้ยอะไรโดนยิงก็ตายหมดแหละ มันก็ลงเอยว่าไอเอกไม่ตายว่ะไอเอก <laughs> แต่เอกเป็นคนเดียวที่ไม่ใส่ผ้าอะไรเลยนะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าอ่ะหนังเรื่องนี้มันคือการเสียดสีใช่ไหมผมก็ขอไปต่อแล้วกันในหัวข้ออีกอันหนึ่งของผมที่ว่าตัวแทนของความดีของความดีงามอะไรเงี้ยมันเป็นจุดชนวนของความโลภความอิจฉาและความรุนแรงซะอย่างนั้นคือเรื่องนี้เนี่ยเขา เสียดสีวงการพระเครื่องนิดนึงพระเครื่องหรือพระพวกนี้เนี่ยเขาเป็นหนึ่งในตัวแทนของพระพุทธเจ้าหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าศาสนาตามหลักศาสนาพุทธที่ให้คำนึงเรื่องของแบบสิ่งที่ควรห้ามทำความดีที่ควรระลึกเอาไว้หรือความเมตตาหรือศีลห้าหรือคำสอนต่างๆของพระพุทธศาสนาแต่ทั้งเรื่องเราจะเห็นว่าคนแม่งทำทุกอย่างสวนทางกับสิ่งเตือนใจนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการความโลภอาฆาตต่างๆมันมาหมดเลยแล้วมันก็ลงเอยด้วยที่เพื่อที่จะแบบเป็นเจ้าของก้อนหินก้อนนี้หรือเงินนะฮะมันคุณต้องทำหลายสิ่งหลายอย่างมากมายเลยนะครับผิดศีลทุกข้อเพื่ออะไรเพื่อก้อนหินก้อนเดียวแล้วก็ความตายที่นำมานั่นเองอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอะภาพเนี่ยเขาใช้เป็นเรื่องของพระพุทธรูปกับเลือดอยู่ด้วยกัน ใน sequence สุดท้ายเลยที่แบบว่าเขาจะเป็น
อืม
montage ตัดไปแบบว่า คนตายก็ใส่พระเครื่องคนตายก็ใส่พระเครื่องใส่พระเครื่องคนตายใส่พระเครื่องนอนอาบเลือดพระพุทธรูปก็เปื้อนเลือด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 ผมคิดว่ามันคือการ พยายามเสียดสีบางอย่างนะครับของผู้เล่าเรื่องก็เลยเป็นที่มาของว่ามึงไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกคนดีพระคุ้มครองจบแล้วเรื่องนี้เข้าใจละมันอาจจะมีธีมอย่างอื่นอยู่ก็ได้ที่ผมก็คิดไม่ออกว่าดูจบตอนเนี่ยบ่ายสามก็นี่แหละสิ่งที่กูได้คือคนดีพระคุ้มครองเพราะฉะนั้นเด็กๆลูกๆหลานๆเป็นคนดีนะครับพระท่านจะได้คุ้มครองหนังเรื่องนี้ก็เล่นกับปาฏิหาริย์นะแบบไอเฮียรัตเนี่ยโดนยิง เข้าตัว ไม่มีรูกระสุนเลยอะไรเงี้ยรอดได้ยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมว่าพอคุณพูดมาผมก็เริ่มเห็นอะไรบางอย่าง มันมีตัวละครกี่ตัวที่ไม่นับไอเอก
เซ้งหมวยวิกเตอร์สุนทร
สี่ตัว
4ตัวมีตำรวจด้วยไหมอ่ะคุณจะเดาว่ามันคือศีลห้าหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้ย
ผมว่ามันคืออคติสี่ว่ะ
จริงเหรอยังไงวะ
อคติสี่คือรักโลภโกรธหลง โกรธเนี่ยวิกเตอร์ชัวร์ละโกรธวิกเตอร์ หลง หลงคือใครวะ โลภผมว่าคือสุนทร หลง หลงใน เอ้ย โลภน่าจะเป็นไอ้เซ้งว่ะ หลงน่าจะเป็นสุนทร แล้วรักน่าจะเป็นหมวยเพราะว่าหมวยรักตัวเองไงทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งอาณาจักรของพ่ออะ
มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้
เฮ้ยเชื่อว่าเฮ้ยเอาละครับทุกคนเราค้นพบความลับอีกหนึ่งอย่างของหนังเรื่องนี้ <laughs> เฮ้ย เจ๋งนาเนี่ยพอมันเป็นอคติสี่ใช่ไหมแล้วพอใส่เอกเข้าไปมาเลยไม่เข้าไง เพราะเอกเป็นคนดีไง
คนดีพระคุ้มครองกูบอกแล้ว
เฮ้ย คนดีมากคุ้มครองครับทุกคน สาธุครับสาธุ99ครับสาธุ99ครับผม
คือมันอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะที่เราได้
เออ
นั่งเทียนเดาๆกันเนี่ยหนังมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ผมว่าเขาแอบใส่มานะครับเขาใส่เชิงสัญญะมาพอสมควรคือผมมาเห็นตอนจบเรื่องอะไรที่ว่าโอเคเขาใส่มาอะไรเงี้ยเรื่องเลือดเรื่องพระ
อืมมี
อุ้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันแบบเป็นอย่างนี้นี่อคติสีนี่เฮ้ย ใช้ได้นะ มี insight เยอะแยะเลยนะเนี่ย เห็นไหมผมบอกแล้วหนังเรื่องนี้มันปราณีตแต่มันมีแค่นั่นแหละ sequence สุดท้ายอะไรก็ไม่รู้
เอออันนี้จริง อันนี้จริงคือ เพราะว่าผมว่าเปิดเรื่องได้ดีมาก ผมใช้คำว่าดีมากเลยนะ มันทำให้เราอ่ะหนึ่งคือเราผมที่ไม่ดูพระแต่ดูไม่เป็น ผม enjoy กับมันได้ มันขึ้นรถแบบพร้อมไปด้วยกันแล้ว พร้อมจะซิ่งไปกันแล้ว แต่แค่ระหว่างทางมันไม่ซิ่งแค่นั้นเองเหมือนกับเราจะซิ่งแล้วโอเคถึงแล้วครับ
เขาเข้าไปกันเพื่อที่จะไปเอาพระใช่ป่ะแล้วแม้ว่าเรารู้แหละว่าแบบลึกๆลงไปในใจของตัวละคร4อคติทั้ง4ตัวนี้เนี่ยนอกเหนือจากเอกเนี่ยก็หวังพึ่งพระเป็นของตัวเองกันทั้งนั้นอะไรเงี้ย แต่การที่เราเห็น super badass คุณพ่อสุนทรเนี่ยกลับมาหาพ่อเธอลูกแล้วแม่งกอดกันเรารู้สึกว่าโอ้ชิกูดูอะไรวะ
ไม่ make sense คืออะไรรู้ป่ะก็พ่ออยากให้ลูกรู้ไง มันเล่นกันแรงถ้าพ่อบอกว่าวงการนี้มันเล่นกันแรงใช่ไหมแล้วหมวยมึงโตมาพ่อตั้งกี่ปีอะมึงไม่เคยเห็นแบบพ่อสั่งลูกน้องไปเก็บใครหรือพ่อโดนลอบยิงบ้างหรอ
แปลกๆมันงงๆใช่แล้วจริงๆตอนที่ผมดูอ่ะผมก็นั่งดูอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเฉลยเมื่อไหร่นะว่าจริงๆมันคือแผนซ้อนแผนนะนึกออกไหมสุดไปไปมาเอ๊ะมันเริ่มจริงแล้วเอ๊ะเพลงเริ่มมาแล้วมันเริ่มจริงเรื่อยๆนะจนสุดท้ายแม่งกาดปุ๊บกูแม่งจริงแล้วล่ะนี่กูดูอะไรไปวะเนี่ยเกือบ10 นาทีที่ผ่านมา <laughs> ก็ยังรู้สึกว่าหลายๆส่วนของหนังเรื่องนี้ยังปราณีตมากๆถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา Filmwafer หนังอร่อยย่อยง่ายพิมพ์ว่าฟิล์มติดกับเวเฟอร์ไม่มีเว้นวรรคนะครับ